ทะลุมิติมาเป็นตัวประกอบในนิยายตอนที่สามสิบสอง อีไลทนไม่ได้ที่เห็นอัคคีโกรธเขามากจนในที่สุดก็ต้องยอมให้อัคคีไปพบปาลินที่โรงพยาบาล ซึ่งอามอาสาที่จะพาอัคคีไปเอง แกต้องระวังให้ดีอย่าให้อัคคีไปจากฉันนะเว้ย เออแกไม่ต้องห่วง ฉันรับรองว่าอัคคีจะกลับมาหาแกแน่ อีไลรู้ดีว่าอามจะทำอย่างที่พูด อัคคีดีใจมากที่จะได้พบกับน้องชายและครอบครัวอีกครั้ง พอเขาเข้าไปในห้องเพื่อเยี่ยมปาลิน ปาลินอยู่คนเดียวมันช่างโชคดี พี่อัคคี ปาลินเป็นยังไงบ้าง พี่มาได้ยังไงครับ อีไลปล่อยตัวพี่มาใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก พี่แค่มาดูเราว่าเราไม่เป็นไรจริงๆ อย่าไปอีกเลยนะพี่อยู่กับผม คงไม่ได้ อาม นี่นาย จะพาพี่ฉัน จะมาจับพี่ฉันไปใช่ไหม ปาลินอย่าคิดมากเลยนะ พี่ก็ยังอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ พี่ต้องกลับไปไม่งั้นอีไลคงอาละวาดหนัก แล้วพี่ก็เป็นห่วงว่าหมอนั่นจะทำอะไรร้ายๆ อีไลไม่ทำอย่างนั้นหรอกพี่ พี่อย่าไปเลยนะ อีไลไม่ทำแน่ๆแต่พี่ไม่เชื่อ พี่รู้ดีว่าหมอนั่นร้ายกาจแค่ไหน อีไลไม่ได้ร้ายกาจอย่างที่พี่อัคคีคิด พี่อยู่กับเขามาสักพักหนึ่งแล้วนะปาลิน พี่สบายใจแล้ว ว่าปาลินไม่เป็นอะไร พี่ก็ได้แต่มองแม่อยู่ไกลๆ เห็นแม่ เห็นชมจันทร์แล้ว พี่ก็รู้สึกดีพี่คงต้องไปแล้ว พี่อัคคีอย่าไปเลยนะ อามรีบพาอัคคีกลับไปพอรู้ว่าคงอยู่นานไม่ดีแน่เพราะปาลินเริ่มเสียงดังและโวยวาย ปาลินกำลังตามเขาทั้งสองคนและในจังหวะนั้นเขาจำได้มีนายทหารคนหนึ่งกำลังเดินมาทางนี้พอดี เอเชีย เห็นอัคคีเข้าก็ตกใจใช่วันนั้นเขาก็เห็นอัคคีถูกพวกนั้นจับตัวขึ้นรถไปอัคคียังไม่ตาย แล้วนั่นก็อาม อามกำลังกึ่งลากกึ่งจูงอัคคีทำให้เขารีบตาม อัคคีถูกผลักขึ้นไปบนรถ อัคคีนายต้องกลับไปไม่งั้นอีไลต้องยกคนมาถล่มที่โรงพยาบาลแน่ รู้ใช่ไหมว่าหมอนั่นทำ แล้วนายล่ะ ฉันจะล่อมันไปอีกทางหนึ่ง แต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกนาขอเพียงนายกลับไปทุกอย่างจะเรียบร้อย อืม อัคคีกลัวว่าสิ่งที่อามพูดจะเป็นเรื่องจริง ซึ่งอามเองก็เพียงแค่โกหกเท่านั้น แต่อัคคีเชื่อเพราะสิ่งที่อีไลเคยทำกับเขามันช่างโหดร้ายและเขาก็จำแต่ภาพนั้น เอเชียถูกล่อไปอีกทางหนึ่งแล้วเขาก็ปะทะกัน อาร์มเองเกือบจะเพลี่ยงพล้ำเขาล็อกตัวของเอเชียได้ แล้วก็บังคับขึ้นรถ ซึ่งเป็นรถของเอเชียเอง ขับไป ไม่งั้นแกตาย เฮ้อคิดว่าจะหนีรอดเหรอ จะยิงก็ยิงเลยเซ่ ใจเด็ดดีแฮะ ไม่กลัวตาย แต่ฉันเนี่ยกลัวตาย ฉันอยากจะกลับไปมีชีวิตอยู่ ไปดูแลรักษาลูกน้องของฉัน ความจริงอะพวกกรมตำรวจ น่าจะสั่งฆ่าแกตั้งแต่ตอนนั้น ตอนที่จับแกได้ ก็พวกนั้นไม่กล้าไง ขับไป แกจะให้ฉันขับไปที่ไหน ก็ที่บ้านของแกไง บ้านเหรอ ฮะ แกอยากตายเหรอ จะไปที่บ้านของฉัน ใช่ ไปที่บ้านของแกนั่นแหละ ขับไปอย่าตุกติก เอเชียขับรถ พาอาร์มไปที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นบ้านที่เขาใช้ไว้พักผ่อน พาเพื่อนๆมาดื่มกัน แต่ไม่ได้มานอนที่นี่เป็นหลักเป็นฐาน เข้าไป แกต้องการอะไร มีเงินไม่ใช่เหรอ ก็เอาเงินมาสิ อ๋อ นี่แก คิดจะรีดไถ เอ้ย คิดจะเอาเงินจากทหารอย่างนั้นเหรอ แน่นอน และไม่ได้คิดอยากจะเอาเงินจากทหารอย่างเดียว อยากมีเมียเป็นทหารด้วยอะ แก ไป อย่าให้ฉันต้องโมโห ไม่งั้น ฉันจะยิงตรงนี้ ตรงนี้ อาร์มเลื่อมปืนไปมา อย่างเบื้องล่างของเขา ไอ้สิ่งที่เขาใช้ปืนจ่ออยู่นั่นน่ะ อยู่ดีๆ มันก็เกิดตื่นขึ้นมา บ้าแล้วเชีย ขนาดปืนมันยังทำให้ รู้สึกหวั่นไหว แทนที่มันจะหด มันกลับสู้ ปืนก็บอกจริงซะอย่างนั้น อาร์มเองพอเห็นเข้าก็ตกใจ เฮ้ย ไม่ต้องตกใจหรอก มันคงชอบอ่ะ แล้วคิดว่าครั้งนี้ ฉันก็ควรลอง ในจังหวะที่อาร์มกำลังเผลอ เขาจึงแย่งปืนมาได้ เอเชียเป็นฝ่ายกดอาร์ม จากนั้น อาร์มที่เพลี่ยงพล้ำกำลังถูกลวนลาม ยอมรับ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาถูกผู้ชายด้วยกันลวนลาม เฮ้ย ทำไรวะ อยู่นิ่งๆสิ อยากมีผัวเป็นทหารไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ไม่เว้ย อยากเป็นผัวทหาร อาร์มไม่ยอมง่ายๆ สู้เก็บเอเชีย แต่แล้วสิ่งที่เขาได้มาก็คือ ตกเป็นเมียของเอเชียซะอย่างนั้น หมอนี่มีแรงหื่นที่เยอะมาก หลังจากที่อาร์มเสียตัว เขาก็รู้สึก เสียใจ รู้แล้วว่าความรู้สึกของอัคคีและปอแก้วเป็นยังไง ตอนนี้ร้องไห้ฟูมฟาย ไม่กลัวเอเชียจะจับส่งทางการแล้ว ร้องไห้ใหญ่จนเอเชียรำคาญต้องลุกขึ้นมาปลอบ นั่งข้างๆ เขาเองต้องหาผ้ามาพันร่างกายของตัวเอง แล้วก็อามด้วย จะร้องทำไม ไม่ต้องร้อง ก็ดูทำดิ ฉันเป็นโจรนะ นี่แก ปั้มฉันน่ะ แล้วฉันจะเอาหน้าไปที่ไหน ลูกน้องฉันก็ต้องมีทั้งมากมาย ถ้าใครรู้เข้า ฉัน ฉันตายดีกว่า นายยิงฉันเลย หรือไม่ก็จับฉันไปส่งทางการ ฉันไม่สู้นายละ อะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นน่ะ เฮ้ย จริงดิ ใช่ แกอยากทำอะไรแกก็ทำเลย ตอนนี้ฉันยังรับตัวเองไม่ได้เลย อย่าคิดอย่างนั้นน่า อามเอง มองเอเชียที่ปลอบเขา ไอ้บ้านี่ มันเป็นบ้าหรือเปล่า นอกจากมาปั้มตัวอย่างเขาแล้ว ยังมาปลอบอีก มันอยากทำอะไรก็ทำ โถ่เอ้ย อยู่ๆก็มาเพลี่ยงพล้ำกับไอ้หมอนี่ได้ยังไง โธ่ ไม่ต้องร้องหรอกน่า โอ้ย ทำอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ย จะร้องไปถึงไหน หยุดร้องได้แล้ว ไปเอาเสื้อผ้ามา ฉันจะใส่เสื้อผ้า ได้ได้ พอสวมเสื้อผ้าเสร็จ อามก็หันไป คว้าแจกัน ตีจนเอเชียสลบ จากนั้นก็เอาทรัพย์สินมีค่าของเอเชียมาจนหมด เป็นการเอาคืน ยอมรับว่าเรื่องครั้งนี้ มันทำให้เขาเนี่ย รู้สึกไม่ดีมากๆ แต่จะยอมให้เอเชียจับเขาส่งทางการก็ไม่ได้ เพราะลูกน้องของเขาก็เจ็บหนัก จะใครดูแล อีไลคงจะไม่ไหว จะตายก็ไม่ได้อยู่ดี โถ่เอ้ย เขาขับรถออกมา พอมาถึงก็ไม่กล้ามองเพื่อน ทำไมช้านักวะ คิดว่าแกไม่รอดซะแล้ว รอดดิ นี่ อะไรเนี่ย ฉันไปปล้น ไปปล้นมา เฮ้ย เอาน่า ไม่ใช่ชาวบ้านหรอก พวกทหารพวกนั้นน่ะ มีทรัพย์สินทั้งมากมาย แกจัดการที อาม แกไม่เป็นอะไรนะ ทำไม ชุดนี่ ไม่ใช่ชุดที่แกใส่ไปนี่หว่า เออ มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยอ่ะ ฉันก็เลยต้องปลอมตัว สงสัยอะไรวะเนี่ย เออเออ ไม่สงสัยก็ได้ แล้วอัคคีล่ะ อยู่บนห้อง เป็นยังไงบ้างวะ ฉันก็กลัวนะเว้ย กลัวว่าอัคคีจะหนี ไม่หนีว่ะ ขอบใจแกมาก อัคคีหายโกรธฉัน แล้วก็แกก็ยังได้เงินมาอีก เออ โห เพื่อนรัก ฉันไปพักก่อนนะ อามเดินไปแล้วก็คิด ถ้าอีไลรู้ว่าเขาไปเสียตัวให้กับเอเชียมา หมอนี่จะยินดีกับเขาไหม เขากลัวเหลือเกิน กลัวว่าอีไลจะรู้ รวมถึงคนอื่นๆด้วย ทางด้านเอเชียรู้สึกตัวขึ้นมา ทรัพย์สินของเขาหายไป แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ก็ช่างมัน คิดว่าให้เมียไปก็แล้วกัน ความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปทันที ถึงแม้ว่าเขาจะเจ็บ แต่กลับมานั่งยิ้มที่ค่ายทหาร แต่อีกคนหนึ่งกลับหน้าบึ้งบอกคนไม่รับ นอกจาก ไม่ยอมไปหาปาลิน ซาวินยังคงนั่งหน้างามหน้างอ แกเป็นอะไรวะ ยิ้มอยู่ได้ เรื่องของฉัน แกต่างหากล่ะ ทำไมไม่ไปหาปาลิน เมื่อคืนนี้แกก็ไปแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นยังไงบ้าง เออ ขอโทษทีว่ะ พอดีมีเรื่องนิดหน่อย ก็เลยไม่เจอ แล้วนี่แก แกจะไม่ไปหาน้องจริงๆเหรอ แกก็หึงโคตินไม่เข้าท่า แล้วถ้าโคตินตอนนี้อยู่กับปาลินแกจะทำยังไง เมื่อแกมาอยู่เท่าอย่างเงี้ย เออ จริงด้วย แกก็พูดถูก เฮ้ย แกกำลังปั่นหัวฉันใช่ไหมเอเชีย ก็แกบอกว่าโคตินดูแลปอแก้วอยู่ไง ปาลินเป็นคนช่วยชีวิตโคตินไว้นะ ต่อให้โคตินไม่รู้สึกอะไร ก็ต้องไปดูแลปาลินเหมือนกัน ถ้าแกมาอยู่ซะอย่างเงี้ย โคตินมันอาจจะอยู่เป็นเพื่อนปาลินก็ได้ ตามใจแกนะ ถ้าแกอยากจะทิ้งคู่หมั้นแก เพราะไอ้เรื่องเล็กน้อย แกไม่ยอมไปคุยให้เข้าใจ เออ ถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องไปจริงๆว่ะ ขอบใจนะเอเชีย ซาวินมาหาปาลินที่โรงพยาบาล พอปาลินเห็น ก็อมยิ้มทันที แล้วก็ รู้สึกน้อยใจ ปาลิน ทำไมนายเพิ่งมา นายเป็นอะไรของนาย หรือว่างานเยอะ อืม งานเยอะ งานเยอะนายน่าจะโทรมาหาฉันบ้างอะฉันรอนายทั้งคืนเลยนะ นายไม่ห่วงฉันเหรอ ห่วงสิ แต่ฉันมีเรื่องจะถาม ไอ้โคตินมันมาหาเราหรือเปล่า มา มาเมื่อเช้านี้ เอาอาหารมาให้ เฮ้อ มีคนดูแลแล้วนี่ เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรของนาย ฉัน ฉันขอถามตรงๆนะปาลิน ทำไมถึงต้อง เอาตัวไปบังกระสุนแทนโคตินด้วย ฮะ ยังรักมันอยู่ใช่ไหม ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้เอง หึงใช่ไหมล่ะ ไม่ได้หึง แต่คิดว่าไม่ควรทำ ก็มันตกใจนี่ ก็เลยวิ่งออกไป ตกใจ คิดว่าจะเชื่อเหรอ นายไม่เชื่อฉันเหรอ ทำไงดีล่ะ ความจริงฉันก็พูดไปหมดแล้ว ถ้าไม่เชื่อ ก็ตามใจแล้วกัน ถ้านายคิดว่าฉันมีอะไรกับโคติน นายจะถอนมั่นก็ได้นะ ฉันเต็มใจ อะไรนะ นี่พูดเรื่องถอนมั่นด้วยเหรอ ไปกันใหญ่แล้วซาวินเนี่ย ก็นายเป็นคน เฮ้อ ให้ตายเถอะ ปาลิน ซาวินโมโหมาก หงุดหงิด เขาเดินหนีไปนั่งที่โซฟา ปาลินอยากเข้าห้องน้ำเลยเรียกเขา ทำให้เขาลุก อุ้มหน่อย ทำไมต้องอุ้ม ขาไม่ได้เป็นอะไร โอ้โห ใจร้ายชะมัดเลย อย่างนั้นก็ถอยไป เพราะขาไม่เป็นไร นายก็ไม่ต้องมาดูฉันหรอก จะไปไหนก็ไป เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร ฉันจะกลับบ้านไง จะได้ไม่ต้องเจอโคติน ให้มันนอนตายอยู่ที่บ้านไปเลย จะเจ็บจะปวดอะไรก็ไม่ต้องมีคนดูแล ไม่เอาน่าปาลิน อย่าประชดแบบนี้สิ เอาเป็นว่าฉันเชื่อแล้วกัน ฉันขอโทษ อุ้มก็ได้ นายจะไม่คิดมาก เรื่องโคตินใช่ไหม ไม่คิดก็ได้ จะเชื่อคู่มั่น ดีจัง ขอจุ๊บทีนึงนะ ปาลินจุ๊บแก้มของซาวิน ทำให้ซาวินหน้าแดงๆ ยอมรับ ว่าต่อให้โคตินมายุ่มย่ามกับปาลิน เขาก็ไม่มีวันถอนมั่นกับปาลินเด็ดขาด ส่วนทางด้านอามก็เก็บตัวเงียบอยู่ในห้อง ทำให้อีไล รู้สึกสงสัยเคาะประตูห้องเพื่อน แกเป็นอะไรวะ ไม่ค่อยสบายวะ เออ จริงด้วย ตัวร้อนจีเลยวะ ร้อยวันพันปีไม่เคยเป็นอะไร เดี๋ยวฉัน จะไปตามหมอมาดูอาการแกนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง หมอของเราก็เหนื่อยแล้ว ฉันขอยาแก้ไข้ก็พอ เออเออก็ได้ แกนี่แปลก ทางด้านเอเชีย รถของเขาเนี่ยมีเครื่องติดตามอยู่ ทำให้รู้ว่ารถของเขาไปจอดอยู่ที่ไหน พอไปถึงก็เจอเข้ากับบ้านหลังหนึ่ง มันหลังใหญ่กว่าที่ควรจะเป็น ในย่านนั้นก็มีหลังเดียว ที่แท้อีไลกับพวกโจรกักตัวอยู่ที่นี่เอง แต่ในยามนี้เขาไม่สนเรื่อง งานหรือว่าสิ่งที่เขาต้องทำมันเป็นหน้าที่ แต่ตอนนี้ต้องทำหน้าที่ผัวก่อน คือเข้าไปในบ้าน อยากรู้ว่าอามเป็นยังไงบ้าง อามคงเจ็บหนัก จากเมื่อคืนที่มีอะไรกัน ยอมรับ ว่าเขาเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง เวลา มีอะไรกับใครสักคนหนึ่ง เออ ลุง ลุงจะไปไหนอะ เข้าไปในบ้านหลังนี้ใช่ไหม ให้ผมช่วยได้ไหม หา พ่อหนุ่ม จะให้ช่วยยังไง คือลุง ผมไหว้ละ เมียผมอยู่ในนี้ เมีย เฮ้ย พ่อหนุ่ม จะมีเมียได้ยังไง นี่เป็นสายตำรวจหรือเปล่า เธอ ฉันไม่ช่วยแกหรอก โธ่ลุง เมียผมอยู่ในนี้จริงๆ คือ เมียผมเป็นโจร ฮะ นี่แกคงไม่ใช่เป็นคนของทางการหรอกนะ ดูหุ่นหน่วยก้านแล้ว ดูทรงมันน่าจะใช่ เออ ลุง อย่าคิดถึงเรื่องนั้นเลยนะ ลุงเอาเงินนี่ไป ข้าไม่รับโว้ย แต่ว่าเห็นใจผมเถอะนะ ผมอยากจะเข้าไปดูเมียจริงๆ เมียแก ไม่ได้โว้ย ที่เนี่ย ใครจะเข้าจะออกเข้มงวด โหลุง ผมสัญญา ว่าผมจะไม่บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ ว่าที่นี่เป็นแหล่งของโจร เฮ้ย ไม่รู้ไม่เห็นเว้ย ที่นี่ไม่ใช่ แต่เมื่อกี้ลุงยังว่าอยู่ นี่เอง รีบไปไหนก็ไป ไม่อย่างนั้น ข้าจะร้องให้คนช่วย โธ่ลุง ผมไหว้ละ เมียผมอยู่ในนั้นจริงๆ ถ้าเมียเองอยู่ เองก็เข้าได้สิวะ เมียผมโกรธอยู่อ่ะ ลุง นะ เรากำลังจะมีลูกด้วยกัน ลุงเห็นใจผมเถอะ เฮ้ย ในบ้านหลังนั้นแทบจะไม่มีผู้หญิงเลย และยิ่งผู้หญิงท้องยิ่งไม่มีใหญ่ โธ่ลุง เมียผมเนี่ยเพิ่งจะท้องอ่อนๆ ลุงจะรู้ได้ยังไง จริงหรือวะ แต่บ้านหลังเนี่ยเข้มงวดคนเข้าคนออก ข้าจะช่วยเองเข้าไปเจอเมียได้ยังไง ผมก็ไม่รู้ แต่ลุงช่วยผมหน่อยนะ เอาวะ ข้าจะลองเชื่อเองดู แต่ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา ข้าบอกก่อนเลยนะ ว่าเองไม่รอดแน่ ผมรู้ครับ ในที่สุดเอเชียก็ได้เข้าไปในบ้านพร้อมลุง รถกลางเก่ากลางใหม่กำลังขนน้ำมันดิบเข้าไปในนั้น รวมถึงอาหารแห้งบางส่วน นี่ลุงมีผู้ช่วยด้วยเหรอ คือหลานลุงเองน่ะ อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ ชายชราหันมาทางเอเชีย เอ้า เอ็งจะรีบทำอะไรก็รีบทำทำเข้า เดี๋ยวข้าก็จะไปแล้ว ครับลุง ขอบคุณมาก ด้วยการที่เอเชียถูกฝึกมาอย่างดี ทำให้เขาแอบเข้าไปในห้อง ซึ่งในตอนนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าห้องนี้เป็นห้องใคร พอเปิดประตูไปก็เจอเข้าอาคี อาคี เอเชีย แกมาได้ไงวะ ถ้าแกมาอย่างนี้แล้วคนอื่นล่ะ เฮ้ยอย่าเสียงดังสิ คือฉันจะมา มาหาเมีย เมีย เมียที่ไหนวะ นี่แกบ้าไปแล้ว ที่นี่มีแต่โจร เออ อามน่ะ อยู่ห้องไหน แกช่วยพาฉันไปที แกต้องช่วยฉันได้แน่ หา นี่แกมาหาอาม ใช่ แล้วมันยังไงกันวะ แกอย่าเพิ่งถามได้ไหมอาคี แกช่วยฉันหน่อย ช่วยพาฉันไปพบอามที โถ่ย ก็ได้วะ อาคีก็ค่อยเปิดประตูมา ดีนะ ที่ไม่มีใคร ก่อนที่จะชี้ให้เพื่อนดูว่าห้องนั้นเป็นห้องของอาม พอเห็นอีไลกำลังเดินขึ้นบันไดมาเท่านั้น อาคีก็รีบลง มาดึงตัวของอีไลและกอดหมับเข้าที่เอวของเขา อะไรเนี่ย อารมณ์ไหน อารมณ์ไหนกันเล่า ก็ฉันเนี่ยงอนกับนายตั้งหลายวัน ฉันก็อยากกอดนายบ้าง กอดอย่างเดียวเหรอ ทำอย่างอื่นได้ไหม ได้สิ แต่ตรงนี้เดี๋ยวคนจะเห็น นายเข้าไปในห้องทำงานนายดีกว่านะ หืม มาแปลกนะ แต่ก็ดี อีไลอมยิ้ม แล้วก็ลังตัวของอาคีเข้าไปในห้องทำงาน เมื่อปลอดคน เอเชียก็รีบเข้าไปในห้องของอาร์ม อาร์มกำลังหลับสนิท ก็ถูกรบกวนเมื่อโดนจูบ ฮะ แกมาได้ยังไงเนี่ย อย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวฉันก็ซวยหรอก แก เอาน่า ฉันก็แค่มาดูเมีย เป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงนั้นหรือเปล่า ตัวร้อนด้วยนี่ ไม่สบายเหรอ ขอโทษที่หนักมือ พูดบ้าอะไรของแกเนี่ย แกอยากตายใช่ไหม ดี ฉันจะร้องให้คนช่วย ร้องสิ ร้องเลย มีปัญญาก็ร้อง ตอนนี้ร้องได้ยังไง เมื่อเอเชียจูบเขาเข้าให้ เสียงมันก็ดังอู้อี้อยู่ที่ริมฝีปากของเขา เอเชียอมยิ้ม เมื่ออามไม่มีทีท่าต่อต้าน ใช่สิ ผัวทั้งคนจะเรียกลูกน้องมาจับได้ยังไง แกเข้ามาได้ไง เข้ามาได้แล้วกัน รถของฉันมีเครื่องติดตาม ฉันไม่น่าพลาดเลย นี่แกคงจะให้ทางการมาจับตัวฉันสิ ไม่ทำอย่างนั้นหรอก เมียทั้งคนใครจะทำได้เล่า แต่งานของฉันเนี่ย ถ้าสืบรู้ว่าที่นี่อยู่ที่ไหน ก็ต้องมาถล่มอยู่ดี แต่ แต่อะไร เมียก็หาตัวรอดเอาเองแล้วกัน แต่ผัวไม่บอกแน่นอน ว่าเป็นผัวผัวไม่มีอะไรของแกเนี่ย แกรีบไปเลยนะ ถ้าอีไลมาเห็นแล้ว แกไม่รอดแน่ โถ ใจคอเมียจะให้ผัว ถูกเพื่อนยิงตายหรือไง แก โอ้ อุตส่าห์ตามมาดู แทนที่จะพูดจาหวานๆใส่กัน ไม่มีเลย แล้วผัวจะมาใหม่นะจ๊ะ วันนี้ต้องไปก่อน ไม่อยากให้ลุงเดือดร้อน ลุงที่ส่งน้ำมันน่ะ ไปก่อนนะจ๊ะ ก่อนไปเอเชียก็หอมแก้มฟอดใหญ่ และเดินยิ้มออกไปอย่างหน้าตาเฉย เอาดิ เดินลอยหน้าลอยตาออกไปแบบนั้น มันน่าโดนยิงสักทีสองที อามรู้สึกว่าตัวเองประมาท และที่สำคัญ คนของเขาก็บาดเจ็บกันหลายคน คงไม่มีใครสังเกตหมอนี่ แล้วหมอนี่ก็ไม่ได้เข้ามาแบบธรรมดา ปอตัวอย่างแนบเนียน แต่พอเดินเข้าห้องมาเท่านั้น มันก็ทำให้เขารู้ได้ ว่านี่มันไม่ใช่